ในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่าน ไปตามหาความจริง เจาะลึกเรื่องราวชีวิตของเด็กชายวัย สิบเก้า ปี ที่มีความกตัญญูกตเวทีรู้คุณ ต่อบุพการีผู้ให้กำเนิดชีวิต นำความรู้ความสามารถที่ร่ำเรียนมา สวมชุดไทยไล่ลำเปิดหมวก แลกเป็นทานตามตลาดนัดเปิดท้าย เพื่อหาเงินมาซื้ออาหารและยารักษาโรคเลี้ยงดูแม่ผู้ให้กำเนิดชีวิต ที่กำลังเจ็บป่วยไข้ ถูกโรคร้ายหลายโรครุมเร้า ส่วนผู้เป็นพ่อได้อำลาจากโลกนี้สถิตอยู่บนสวงสวรรค์ ซึ่งหากใครผ่านไปผ่านมาบริเวณตลาดนัดต่างๆ ในเขตพื้นที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และในเขตพื้นที่เมืองพัทยา คงอาจจะเคยได้พบกับเด็กน้อยยอดกตัญญูผู้นี้ แต่คงไม่มีใครล่วงรู้ว่าสิ่งที่เขาได้กระทำลงไปนั้น เขาทำไปเพื่ออะไร นับจากวินาทีนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่าน ไปติดตามเรื่องราวของชีวิตสองแม่ลูก นี่คือชีวิตจริง ที่ไม่ใช่โลกแห่งการละคร
เจริญเจริญนะลูกทำมาค้า กินเจริญรุ่งเรืองลูกความดีไม่ไปไหนแล้วลูกความกตัญญูของหนูอะมันคอยคุ้มครองหนูดูแลตัวเองดีๆลูก แม่เป็นห่วงนะ อย่ากลับบ้านดึกนะรู้ไหม รีบกลับบ้าน เดี๋ยวแม่ทอดไข่ไว้ให้นะ
ครับ
กินไข่เนาะ เดี๋ยวแม่ทอดไข่
นี่นะครับก็น้องโอมก็กำลังแต่งตัวเตรียมตัวที่จะไปรำที่ตลาดนัดเจ็ดร้อยไร่นะครับ เดี๋ยวก่อนที่น้องจะเดินทางไปตลาดนัดเจ็ดร้อยไร่นะครับ วันนี้เราจะ เห็นน้องๆรำ เบื้องหน้าแม่ของเขานะครับ เพราะว่าผมเองนั้นอยากให้การรำสวยๆของน้องในครั้งนี้ เป็นการรำเพื่อช่วยเหลือแม่ของเขา และหากผู้ใดที่ดูข่าวนี้อยู่ สนใจที่จะช่วยครอบครัวของน้องน้องโอมนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้แหละนะครับ ที่มีสภาพเก่าทรุดโทรมอยู่กับคุณแม่สองคนที่กำลังล้มป่วยด้วยโรคอะไรนะครับ คุณแม่
หัวใจเต้นผิดจังหวะ
ครับ
ไทรอยด์มีพิษความดันสูงค่ะ
ครับ ครับ คุณแม่จะต้องใช้อุปกรณ์ออกซิเจนถังออกตัวนี้ตลอดทั้งทุกวันก่อน
กลางคืนค่ะ
กลางคืนนะครับ
ค่ะ
รวมถึง
ก่อนนอน
สภาพบ้านของน้องโอมนั้นก็มีสภาพที่เก่ามีหลังคาที่รั่วนะครับ นี่นะครับก็และ รวมถึงประตูห้องน้ำใช่ไหมครับ
พี่เดินไปดูเลยค่ะ
อ่าประตูหลังบ้านนะ
ใช่ค่ะพี่เดินไปดูเลยค่ะ
ชำรุดนะครับทำให้ประตูบ้านนั้นไม่สามารถที่จะ
ค่ะพี่เดินไปดูเลยค่ะ พี่เดินไปดูเลย
ปิดบ้านได้อย่างมิดชิดในยามค่ำคืนนะครับ
เดินไปดูเลยค่ะนั่นแหละค่ะ
นี่นะครับ ประตูห้องน้ำก็ไม่มีนะครับ ก็เป็นสภาพ
อันนี้เป็นไม่ขาดกระเบื้อง
หลังคาบ้านน้องเอิร์ธนะครับ ที่รั่ว แล้วก็แตกเป็นรูขนาดใหญ่อย่างที่ทุกท่านได้เห็นในตอนนี้นะครับ ซึ่งหากผู้ใดสนใจที่อยากจะทำบุญด้วยการเปลี่ยนกระเบื้องส่วนนี้ให้กับครอบครัว น้องเอิร์ธก็ ติดต่อมาหาน้องเอิร์ธได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้มาชมน้อง น้องโอมนะครับรำให้พวกเราดูนะครับ
เปิดเพลงกัน
เอาละครับอีกไม่กี่อึดใจนะครับเราจะได้เห็นการไล่รำของน้องเอิร์ธนะครับตอนนี้ ก็น้องเอิร์ธก็พร้อมแล้วนะครับ ก็ได้เห็นน้องเอิร์ธรำเพื่อพ่อเพื่อที่จะนำเงินไปทำบุญร้อยวันนะครับ ในวันนี้น้องจะทำรำเพื่อแม่ของเขานะครับ
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to feel, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed.
หนู <coughs> ทุกวันนี้เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อย เหนื่อยมาก
ที่จะต้องสู้ชีวิตคนเดียวนะ
ครับ
แต่หนู <coughs> ภูมิใจไหมลูก
ภูมิใจครับ
ภูมิใจเพราะ
ภูมิใจที่ได้ทำเพื่อคนอื่น และก็เพื่อครอบครัวด้วยครับ
ครับ
ครับ
คุณแม่ครับ คุณแม่เห็นคุณลูกเนี่ยอันนี้ที่วันนี้คุณแม่ได้เห็นคุณลูกรำต่อหน้าคุณแม่ คุณแม่รู้แล้วใช่ไหมครับว่าคุณลูกต้องออกจากบ้านไป
เห็นบ่อยค่ะ ค่ะเห็นบ่อย
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ห่วงเขามาก
ครับ
ห่วงเขาที่สุดก็จะบอกว่าเออจะกลับดึกนะลูกกลับบ้านแม่เป็นห่วงแล้วเขาก็บอกแม่จะกินอะไรไหม
ครับ ครับ
คือก็ได้เขาอยากช่วยเขาที่จริงมันเป็นหน้าที่ของแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกแต่ไม่ใช่ลูกมาเลี้ยงแม่แต่แม่ทำอะไรไม่ไหว
ครับ ครับ
แต่รอบข้างก็มีแต่คนรังแกขวดเบียร์ก็เอามาเฟี้ยงหลังคาบ้าน
ครับ
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม
คุณแม่ครับ แล้วในวันนี้หากคุณแม่อยากได้รับความช่วยเหลือจากสังคม คุณแม่อยากต้องการความช่วยเหลืออะไรเหรอครับ
คือว่าต้องการข้าวสารอาหารแห้งกับพี่ครอบครัวหนูอาจจะเคยมีประวัติไม่ดี
ครับ
หนูก็ไม่อยากให้ใครเขามาว่าแล้วจะว่าอย่าลูกหนู
ครับ
คือหนูก็ไม่อยากให้ใครว่าลูกหนู
ครับ
ทุกวันน่ะใครไม่เป็นหนูกับลูกไม่มีใครรู้
ครับ
ไปขอข้าวเขาทั้งเม็ดหนึ่งก็ไม่เคยอดก็อดกันสองคนแม่ลูกกอดคอกันร้องไห้ไปวัดลูก
ครับ
เราไม่ไปขโมยเขา
ครับ
อย่างว่าคนเราไม่มันมีประวัติไม่ดีเขาก็มองเราไม่ดี
ครับ
ก็
เรื่องที่ผ่านมาแล้วก็มันผ่านไปนะแม่เนาะ
ก็ทุกคนเขาไม่เคยให้โอกาสเราไงพี่
ก็วันนี้ไงครับ นี่ที่ผมมานี่ไง
อ๋อ
ผมเป็นผู้ที่จะมามอบโอกาสให้กับคุณแม่แล้วก็ลูกๆนะครับ คุณแม่ครับ ผมถามคุณแม่อย่างหนึ่ง วันนี้คุณแม่เห็นลูกแบบนี้คุณแม่ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจภูมิใจเขามาตั้งนานแล้วค่ะ
งั้นคุณแม่ต้องมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปนะครับ
ก็เขาก็บอกอยู่แม่เราเหลือกันสองคนแล้วนะบอกเออแม่ก็จะอยู่ได้ตอนที่แม่อยู่แม่ก็ไม่รู้แม่จะตายวันไหนแม่ไม่เคยแกล้งแม่ก็ไม่อยากเป็นแม่อยากช่วยหนูแม่อยากทำงาน
ครับ ครับ เอิร์ธมานั่งเนี่ยลูก เอิร์ธครับ
ค่ะ
พี่ถามไปหน่อยนะ หนูตอบพี่ตรงๆนะครับ
ค่ะ
รักไหมลูก
รักค่ะ รัก
ตอนนี้เหลือท่านคนเดียวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคุณพ่อหนูอะลูก
เขาเสียขึ้นสวรรค์ไปแล้วค่ะ
จากไปแล้ว
ค่ะ
วันนี้หนูก็เหลือแต่คุณแม่ที่หนูยังรักและอยากจะดูแลท่าน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ความกตัญญูของหนูว่าลูกมันจะทำให้หนูมีชีวิตที่ดีเนาะ
ค่ะ
ในวันนี้ที่พี่เดินทางมาหาหนูเนี่ย
ค่ะ
พี่รู้สึกว่าพี่ประทับใจในสิ่งที่หนูมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้เป็นแม่
ค่ะ
พี่จะหาทางทุกวิถีทางที่พี่จะช่วยหนูได้
ค่ะ
ไม่มากก็น้อยพี่จะทำให้หนูมีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าวันนี้หนูขอได้ลูก หนูอยากให้หนูอยากได้อะไรเหรอลูก
หนูอยากให้คุณแม่หายค่ะพี่
ให้คุณแม่หาย คุณแม่เป็นอะไรบอกได้ไหมครับ
เป็นหลายโรคค่ะเป็นไทรอยด์เป็นโรคความดันเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นคือมันเยอะเกินคนคนหนึ่งที่จะรับได้
คือแล้วทุกวันนี้คุณแม่ไม่รักษาหรอครับ
รักษาค่ะรักษาอยู่
ที่ไหนครับ
อ่าเป็นกิโลสิบค่ะที่ประมาณ
แล้วทำไมคุณแม่ไม่ได้ไปรักษาตาม
โรงพยาบาลชลบุรี
ไม่มีตังไปค่ะ
ไม่มีตังค์ไปรักษาหรอที่ไหนครับ
ค่ะ
โรงพยาบาลชล
เมืองชนค่ะ
ต้องเดินทางไปชลบุรี
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายครั้งหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยค่ะ
ไปกลับ
แต่เออก็ต้องไปคือต้องเข็นวิวแชร์
ไปกลับค่ะ
ครับ
ทุกครั้งที่พ่อเขาอยู่
แล้วถ้าหลังจากนี้คุณแม่ไปตามนัด มีเงินให้หนูไปได้ หนูไปไหมลูก
ไปค่ะ
หนูความฝันความความฝันแรกของหนูคืออยากเห็นแม่ไปรักษาถูกไหมครับ เดี๋ยวพี่จะหาทางช่วยหนูกับแม่ให้ได้นะครับคุณแม่เพื่อให้หนูพาแม่ไปรักษา นั่นคือเรื่องค่าใช้จ่ายถูกไหมลูก สอง สิ่งที่อยากได้สิ่งหลังจากนี้ ตอนนี้ลำบากไหมลูก
ลำบากค่ะ
ขอโทษนะพี่พี่ไม่ได้ดูถูกหนูนะ ตอบพี่ตรงๆนะ
ค่ะ
ทั้งบ้านเหลือเงินเท่าไหร่ ทั้งชีวิตของหนูกับแม่น่ะ
ตอนนี้เหลืออยู่ร้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็
เนี่ย
มีเศษอยู่บ้านเมื่อตอนเช้าเราเก็บไว้ซื้อน้ำกินตอนเย็นเนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะพี่
ครับ
เหลืออยู่ร้อยเดียวเนี่ย
ไหนคุณแม่ขอชูชูนะครับ
เนี่ยเนี่ยเหลืออยู่ร้อยเดียว
ทั้งชีวิตคุณแม่กับลูก
ค่ะ ค่ะ
เหลือกันอยู่ร้อยเดียว
ร้อยเดียวค่ะ
ที่จะประทังชีวิตต่อไป
ค่ะ
แล้วน้องเอิร์ธไปรำทีนึงอย่างน้อยๆน้องหนูได้เท่าไหร่อะลูก
มันขึ้นอยู่กับคนมากกว่าค่ะ ถ้าอย่างวันไหนหนูไปอย่างจะได้ได้อย่างเงี้ยธรรมดาก็ได้วันหนึ่งประมาณสามร้อยสองร้อยห้าสิบอยู่ประมาณนี้
ครับ
ก็คือค่าใช้จ่ายแต่ละวันมันก็ไม่พอแล้วค่ะ
ครับ แล้วลำบากตอนนี้มีข้าวสารเหลือกันไหม
มีค่ะ เพราะว่ามีคนเพิ่งมาช่วยค่ะ
เขาเพิ่งซื้อให้
ครับ
ค่ะ
ห้าโลค่ะ
ค่ะ
แล้วสิ่งหนูคิดว่าสิ่งที่จำเป็นกับคุณแม่ คืออะไรลูกหลังจากที่รักษาแล้วคือชีวิตประจำวันสิ่งที่หนูต้องการอยากได้หลังจากนี้คืออะไร
ก็เป็น
ที่คุณแม่ต้องใช้ครับ
ก็คือพวกข้าวสารอาหารแห้งค่ะ
ข้าวสารอาหารแห้งคือสิ่งจำเป็นเนาะ
ค่ะ
ถึงไม่มีเงินก็ยังมีอาหารที่จะทำกินได้ถูกไหมลูกแล้วได้ข่าวว่าไม่มีเตาเหรอลูก
ค่ะ
ไม่มีค่ะ
ใช้เตาถ่าน
ค่ะ
เดี๋ยวเรื่องเตาถังแก๊สเดี๋ยวพี่จะยกที่บ้านมาให้ นะครับแล้วก็ซื้อเตาแก๊สมาให้นะครับคุณแม่อันนี้ผมขอมอบให้ส่วนตัวผมมีอยู่ของยังใหม่อยู่ครับคุณแม่ผมยินดีมอบให้นะ
ไม่เก่า
ส่วนเรื่องข้าวสารอาหารแห้งอ่ะผมจะถามผู้ใจบุญมาช่วยช่วยกันนะครับเพราะผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่จำเป็นกับชีวิตนะครับคุณแม่ก็สองเรื่องแล้วเนาะ
ถ้าเป็นไปได้
แล้วมอเตอร์ไซค์ของหนูไปไหน
เพราะหนูพังค่ะรถพัง
พัง
ค่ะ
พังมากี่วันแล้วลูก
พังมา เจ็ดแปดวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ
แล้วทำไมหนูไม่ไปซ่อมมาลูก
ไม่มีตังค์
อะ
ไม่มีตังค์ค่ะ
ไม่มีตังค์ซ่อมรถ ไปไหนมาไหนก็ต้องเดินเอาเหรอลูก
ค่ะ
แล้วหนูไปลำไปอย่างเงี้ยไปเปิดหมวกหนูไปยังไง
ปกติถ้ารถไม่พังก็ไปรถค่ะ แต่เผอิญรถพังก็มีไปสองแถวค่ะ
ไปรถสองแถวสภาพนี้นะลูก
ใช่ค่ะ
ลำบากไหมลูก
บางคันเขาก็ไม่ได้รับอะค่ะเขากลัว
ลำบากไหมลูก
ลำบากค่ะ ลำบาก
หลังจากนี้นะครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
กับน้องเอิร์ธพี่ขอนำเรื่องราวน้องเอิร์ธเผยแพร่ออกสู่สังคมเนาะเหตุผลที่พี่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าคุณแม่ครับคือผมเป็นข้าราชการนะเนาะ
แล้วมันจะมีไอ้ดราม่าอีกไหมคะ
ผม ไม่ครับคุณแม่คุณแม่ฟังผมก่อนนะ ผมเองเป็นข้าราชการทหารเรือ
ค่ะ
ผมไม่มีองค์กรไม่มีอะไรที่จะมาช่วยเหลือใครได้
ค่ะ
สิ่งที่ผมช่วยเนี่ยผมช่วยจากใจของผมรวมถึงกัลยาณมิตรที่ดีที่ผมรู้จักนะครับผมขออนุญาตนำเรื่องราวของลูกและครอบครัวคุณแม่
ค่ะ
ออกสู่สังคมเพื่อเพื่อให้ สังคมให้โอกาส
ได้
ทำให้ทั้งแม่และน้องโอมเนี่ยได้มีกำลังใจที่จะเดินสู้ต่อไป
ได้ค่ะพี่มาช่วย
นะครับ ผมคิดว่าความกตัญญูของน้องเนี่ยมันเป็นแบบอย่างที่ดีนะลูกนะ สิ่งที่พี่พี่เนี่ยไม่ได้เห็นความสงสารของชีวิตทุกคนและพี่จะต้องช่วยแต่มันเกิดจาก
ค่ะ
ความกตัญญูของน้องโอมครับแม่
ค่ะ
ผมผมถึงคิดว่าสิ่งเนี้ยถ้าวันนี้ผมยังนิ่งเฉย ผมก็คงคงทำใจไม่ได้นะครับก็ก็พี่จะนำเรื่องราวน้องโอมออกไปช่วยเผยแพร่นะครับ
ค่ะ
และหลังจากนี้ถ้ามีประชาชนให้ความเมตตาสงสาร มาช่วยเหลือน้องโอมกับคุณแม่ยินดีไหมครับ
ยินดีค่ะ
ยินดีนะครับ
ค่ะ
ครับโอเคงั้นเดี๋ยวน้องโอมก็ไปเปิดหมวกนะลูกนะเดินทางปลอดภัยนะลูกนะครับ
เดี๋ยวพี่เขาไปส่งลูก
ครับ กอดกันหน่อยสิครับโอเค นี่นะครับคุณแม่กับน้องโอมก็เดี๋ยวน้องโอมก็จะไปลำเปิดหมวกกันแล้วนะครับคุณแม่ก็จะอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ โอเคครับ แล้วครับก่อนเดินทางกันนะครับเราก็มาดูกันนะครับน้องโอมครับอันนี้
ค่ะ
พี่พี่บอกพี่ได้ไหมมีอะไรบ้างที่จะต้องเตรียมไปในการที่จะไปลำอะครับ
มีลำโพงกับกระป๋องค่ะ
ไหนดูลำโพงหน่อยลูก
นี่ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
ยังใช้ได้อยู่เหรอลูก ใช้ได้นะ
ค่ะ
แล้วกระป๋องนี้ไว้ทำอะไรครับ
กระป๋องเวลาไว้วางไว้ตรงข้างเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีคนใส่ตังค์ให้
ใส่ตังค์ให้
ใช่ค่ะ
เขาใส่เยอะเต็มกระป๋องเลยเหรอลูก
โอ้ไม่ไม่เต็มเลย
โอเคเดินทางกันลูกปะขึ้นรถพี่ปะ ครับคุณแม่ไปก่อนนะครับคุณแม่เอาละครับเดี๋ยววันนี้ผมขออาสาไปส่งน้องโอมนะครับเพื่อไปรำที่ตลาดนัดเจ็ดร้อยไร่กันนะครับขึ้นเบาะหน้าเลยลูก ครับ โอเค แล้วครับ เดี๋ยววันนี้นะครับรถน้องโอมเสียนะครับเดี๋ยวเราก็จะอาสาน้องไปส่งน้องโอมที่ตลาดนัดเจ็ดร้อยไร่นะครับ เพื่อที่จะทำการไปรำกันเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงตลาดนัดเจ็ดร้อยไร่กันแล้วนะครับก็คือตลาดนัดทุกวันพฤหัสบดีนะครับน้องโอมจะมาลำอยู่ที่นี่นะครับซึ่งหากผู้ใดที่ เดินจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดแห่งนี้ก็มาหาน้องโอมมา มามอบสิ่งดีๆให้กับน้องโอมกันได้นะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมเองก็กำลังนำน้องโอมสุดสวยคนนี้แหละครับมาส่งให้เนื่องจากว่ารถของน้องโอมนั้นพังนะครับและน้องก็ไม่มีเงินที่จะไปซ่อม เพื่อใช้ในการเป็นยานพาหนะในการเดินทางนะครับในตอนนี้ผมเองก็ได้นำรถจักรยานยนต์ของน้องไปซ่อมให้แล้วนะครับเพื่อให้น้องนั้นสามารถที่จะมีรถไปใช้ในการทำมาหากินแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันของน้องได้นะครับ เอาละครับวันนี้เราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในสังคมที่จะสนับสนุนคนดีที่มีความกตัญญูให้น้องนั้นได้มีชีวิตที่ก้าวเดินต่อไปนะครับพี่ป๊อปเองก็หวังว่าน้องจะเป็นคนดีแล้วก็สู้ชีวิตเพื่อครอบครัวและแม่ผู้เป็นบุพการีที่ให้ชีวิตเรามานะลูกนะ นี่นะครับวันนี้น้องก็จะมาอยู่รำอยู่ที่นี่ทุกๆวันพฤหัสนะครับก็สามารถมาพบกับน้องได้นะครับ แต่พี่จะส่งให้น้องลงนี้นะ
ค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวถ้ารถเสร็จพี่โทรบอกนะลูกนะ
ค่ะได้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ายังไงหนูโทรหาพี่ด้วยนะหนูเลิกกี่โมงอะไรยังไงโอเค
ได้ค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ โชคดีนะลูกนะ
ค่ะ
นี่นะครับน้องโอมก็จะมาลำอยู่ที่นี่นะครับ นี่นะครับน้องโอมเปิดหมวกรำเปิดหมวกนะครับก็วันนี้ก็จะมาลำสร้างสีสันสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับทุกๆคนณที่แห่งนี้กันนะครับ ก็ขอให้ความกตัญญูกตเวที ทำให้ชีวิตน้องโอมนั้นมีความสุขนะครับ